Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย ห้าสหายผจญภัยเล่มที่หนึ่งนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยพิงซื้อมาเป็น box set ตั้งไว้นานแล้วค่ะ แต่ว่าไม่มีโอกาสอ่านสักทีนะคะ วันนี้หยิบมาอ่านแล้วพบว่าอ่านรวดเดียวจบเลยค่ะ ก็สนุกมากๆเลยนะคะ จะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวจะไปติดตามรีวิวกันค่ะ แต่ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หนังสือเล่มนี้ก็ไม่ได้หนามากค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง หน้าค่ะ คนเขียนนี่ก็คืออีริกไบรตันนะคะ เป็นนักเขียนนวนิยายสำหรับเยาวชนเนี่ยชื่อดังระดับโลก หนังสือก็สนุกนะคะ ตีพิมพ์มาแล้วประมาณมากกว่า เจ็ดสิบห้า ปีค่ะ ส่วนเล่มนี้นะ ห้าสหายผจญภัยมีใครบ้าง ก็คือจะมีจูเลียน ดิก แล้วก็แอน อันนี้สามคนนี้เนี่ยเขาเป็นพี่น้องกัน ในช่วงวันปิดเทอมเนี่ยเขาก็จะไปเจอจอร์จกับทิโมธี แต่ว่าทิโมธีเนี่ยเป็นหมานะคะของจอร์จอีกทีนึงค่ะ ก็พี่น้องสามคนนี้นะคะ ก็อยู่ในช่วงวันหยุดใช่ไหมคะ แม่ของทั้งสามคนนี้ก็เลยโทรไปหาญาติว่าเออจะเอาเด็กทั้งสามคนนี้ไปพักนะคะ ในช่วงปิดเทอมค่ะ ซึ่งญาติก็ยินดีมากนะคะ นั่นก็คือแม่ของจอร์จนั่นเองค่ะ โดยบ้านของจอร์จนะคะ เขาจะเป็นบ้านที่อยู่ติดริมทะเลค่ะ และที่สำคัญก็คือเขามีเกาะส่วนตัวด้วย ซึ่งจอร์จเนี่ยห่วงเกาะส่วนตัวมากนะคะ และเอาจริงๆเนี่ยจอร์จก็ไม่ค่อยมีมนุษยสัมพันธ์ดีกับเด็กในรุ่นเดียวกันเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าพอเด็กๆทั้งสามคนนี้นะคะมาเนี่ยจอร์จก็รู้สึกดีขึ้นรู้สึกสนุกขึ้นนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของมิตรภาพค่ะ เราก็ไปติดตามกันทีละตอนทีละตอนนะคะว่าเด็กเนี่ยทั้งสี่คนนี้เขาสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆได้อย่างไรค่ะ จอร์จก็จะพาลูกพี่ลูกน้องนะไปเที่ยวชายหาดไปเที่ยวเกาะนะ แล้วก็ไปดูซากเรือโบราณที่จมอยู่ใกล้ๆเกาะด้วยความภาคภูมิใจค่ะ คือเกาะแห่งนี้แม่ของจอร์จนะ เขาสัญญาว่าจะยกให้จอร์จเลยนะ จอร์จก็เลยมีความ proud to present เกาะมากๆเลย ชวนเพื่อนนะแบบเออไปต้องพายเรือแบบเก่งมากๆ เพราะว่ารอบเกาะเนี่ยมันเป็นหินที่แหลม แล้วก็พร้อมที่จะทำเรือแตกได้ตลอดเวลาด้วยค่ะ คือในหนังสือเนี่ยเขาจะแบ่งออกมาเป็นประมาณ สิบเจ็ด บทย่อยนะ แล้วแต่ละบทเนี่ยเขาก็จะมีจุดพีคในตัวมันเองว่าเฮ้ยบทบทนี้นะมันแบบเรื่องราวของมิตรภาพ บทนี้มีพายุใหญ่ขึ้นมาเด็กๆติดอยู่ในเกาะ แล้วก็บทนี้นะซากเรือโบราณที่จมอยู่ใต้ทะเลเนี่ยหลายสิบหลายร้อยปีเนี่ยมันถูกพัดขึ้นมาจนแบบเด็กๆเนี่ยสามารถที่จะลงไปสำรวจภายในเรือได้นะคะ ซึ่งก็ เป็นที่มาของตอนเกาะมหาสมบัตินั่นเอง เพราะว่าเขาเชื่อว่าจริงๆแล้วอะเรือเนี่ยมันมีสมบัติอยู่ในนั้น แต่พอเอาเข้าจริงแล้วเด็กๆก็ไม่เจออะไรในเรือนะ แต่ว่าเจอเป็นหีบหีบหนึ่งที่คาดว่าเฮ้ยน่าจะใส่ทองคำไว้ หรือว่าใส่แผนที่ไว้นี่แหละ แต่ว่ามันก็จะมีจุดพีคอีกว่าอีหีบกล่องเนี้ยถูกพ่อยึดไป ซึ่งเอาจริงพ่อของจอร์จเนี่ยเป็นคนดุมากๆเลยนะคะ เรื่องราวมันก็จะค่อยๆพีคค่อยๆพีคไปเรื่อยๆทำให้คนอ่านนะคะ หรือว่าพวกเราเนี่ยติดตามแล้วก็อยากอ่านจนจบเรื่องค่ะ แต่ว่าพิงจะไม่ได้ spoil หรอกนะคะ ว่าตอนเรื่องเกาะมหาสมบัติเนี่ยมันจบลงอย่างไรก็อยากจะให้ไปอ่านกันค่ะ ก็ราคาหลังปกนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ เดี๋ยวถ้าครั้งหน้านะคะพิงอ่านเล่มต่อไปจบแล้วยังไงจะเอามาแชร์เป็นรีวิวกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ